เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาอยู่กันต่อในรายการ True Fantasia Together
Two เย้
ยังอยู่กันต่อนะครับกับ 5 คนสุดท้ายใน True Academy Fantasia Season ที่ 11 ครับ
เบรกที่แล้วเรารู้ไปเรื่องการเริ่มต้นเข้ามาประกวดของเขาความฝันของเขาจุดเริ่มต้นของเขาว่าเขาเป็นยังไงแต่คราวนี้แหละหลังจากนั้นหลังจากวันที่เขาเล่า
ครับผม ครับ
เขาต้องเข้าบ้านอยู่บางคนอยู่ถึงประมาณ3
นี่
เดือนบางคนอยู่เดือนหนึ่งบางคนอยู่อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียว
แล้วแต่
ถูกต้อง
ว่าการอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะต้องมีวีรกรรมในบ้าน ให้เขาเผากันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยมีวีรกรรมอะไรบ้างขอเริ่มที่ The Winner ของเราใครก็ได้ช่วยเผาเขาที
เรา
โอ้ยหลายเรื่องเหลือเกิน
เรียบร้อย
สาวนักมวยคนนี้เขามีวีรกรรมอะไรในบ้านบ้าง
เลือกไม่ถูก
อย่างเช่น
เอาดีๆพี่เอาดีๆ
จะเห็นยิ่งว่าเขาเป็นคนที่ผิวคล้ำ
แล้วไงคะ
ไม่ได้คล้ำโดยกำเนิด
ครับผมเขาทำอะไร
คล้ำจากการไม่อาบน้ำสะสม
เดี๋ยว
ทำโดยขี้ใครครับผม
อ๋อเป็นการสะสมขี้ไคลบางคนสะสมสแต
ใช่
ใช
มป์
่
บางคนสะสมสติกเกอร์สะสมหม่วกแต่
ใช
อันนี้สะสม
เขาผู้นี้สะสมขี้ใคร
น้อง ขี้ใครจ้า
สีผมนี่ที่เปลี่ยนไปเนี่ยเพราะว่าการหมักหมม
ตะไคร่เหรอ
ตะไคร่ขึ้น
ตะไคร่ขึ้นทำไมอย่าเล่าให้ฟังเลยทำไมไม่อาบน้ำ
ต้องให้น้ำเล่าในห้องน้ำ
ไม่คืออาบค่ะพี่แต่ว่าเหมือน
คุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไร
คือเราจะอาบน้ำเร็วกับเพื่อน
อย่า
ไม่พี่ประเด็นคือในบ้านอ่ะมันหนาวมากใช่ป่ะพี่หนาวแบบหนาวมาก
แล้วน้ำเย็นมาก
คือห้องน้ำชายมีน้ำอุ่น
อ๋
อ๋อ
ห้องน้ำหญิง
อ
น้ำหิน
มันเป็น พี่จะบอกว่าสำหรับโลกเราเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผู้ชายเขาก็จะดูแลดีมากช่างหน้าช่างผมเราก็เป็น
หินจะรีบไปไหน
ใช่
เหรอเป็นทุกคนเลยนะ
เป็นทุกคน เรื่องธรรมดาผู้หญิงต้องดูแลตัวเอง
บางทีมันเย็นอย่างเงี้ยพี่แล้วเราเหมือนตื่นนอนมาเราก็เจออากาศเย็นๆแล้วเราลงมาน้ำเย็นอีกเราก็เลยแบบอาบเร็วๆ
นี่
ก็เลยไม่อาบ
เพื่อนก็เลยแซวกัน
เดินเขาเรียกว่าเดินผ่านน้ำ
ให้น้ำมันพรม
มีวันหนึ่งหนูอยู่กับไอ้จันตอนนั้นวีคท้ายๆแล้วแหละอยู่กับจักรจัน
เออ
ๆเบื่ออ่ะ
นั่งอ่ะจ๊กก็แก๊กกับแปรงฟันกันอยู่จักรจันพี่คือเสียงน้ำอ่ะอาบน้ำอยู่แล้วมีเสียง
แล้วไง
เออ
แบบว่าคือถ้าน้ำซ่าแล้วมีเสียงปอแปะปอแปะด้วยก็คือเหมือนแบบโดน
เปิดน้ำเปิดน้ำ
อาบน้ำ
ตัว พี่ หันไปดูไอ้ห้องน้ำบ้านเราพี่มันลอยใช่ป่ะ
เห็น
ฝักบัวมันติดอยู่กับผนังมันออกมาได้แค่ไม่ถึงครึ่งห้องน้ำอ่ะแต่เท้าเองแม่งติดประตูห้องน้ำข้างหลังเลยพี่
คือไม่อาบ
คือหลอกว่าอาบ
คือเปิดน้ำทิ้งเปิดน้ำทิ้ง
แล้วมีเสียงปอแปะด้วยคืออะไรอ่ะแล้วจักรจันเลยตะโกนเข้าไปพี่ทำ
นางหลอก
ไม่ใช่
อะไรอ่ะคิดว่าคนไม่เห็นเหรอแล้วค่อยๆเดินเข้าไปต่อแต่แบบเฮ้ยอาบอยู่อาบอยู่
อาบอยู่อาบอยู่
ไม่คือตอนนั้นมันหนาวเราต้องทำอุณหภูมิ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีเสียงใครเรียกก็ไม่
นานมากพี่
ก็ไม่เข้า
ทำ
พอปิดน้ำแล้วเดินออกมา ฉันอาบเสร็จแล้ว
The Winner ไม่อาบน้ำนี่ขอเมาส์คนนี้หน่อยได้ไหม
คุณภูมิมั่งคุณภูมิ
ภูมิ
ไม่ค่อยมีเนาะ
มีแต่ไปแกล้งคนอื่นเขาไง
คือผมอะโดนแกล้งเยอะที่สุด
แกล้ง
ด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กสุดใช่ไหมครับ
เหรอ
ใครจะไปแกล้งพี่ฮะ
ไอคิว
พี่อะโตสุดผมไม่กล้าแกล้งหรอก
คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละจะใช้คำอื่นแล้วคุณนั่นแหละแกล้งผมตลอด
อย่างไรบ้างอย่างไรบ้าง
คือคนเราเนี่ยคือบางทีพบจิตแพทย์ไหมล่ะหรือยังไง คือผมอาบน้ำอยู่ครับผมคือห้องน้ำชายเนี่ยด้วยความที่เราสนิทกันก็จะแบบว่านัดไปอาบพร้อมกัน
เดี๋ยว
แต่แยกห้อง
แต่แยกห้อง เฮ้ยอาบน้ำไหมอย่างงี้คือพวกนี้มันกลัวผีพวกนี้มันกลัวผีมากว่าอาบน้ำไหม
ไอ้ที่กระโดดหยองๆในบ้าน ไม่ใช่พี่ละ
เอาละ ผมอาบน้ำอยู่สักพักหนึ่ง ตอนแรกเสียงมันก็ดังแหละในห้องก็แบบออกกำลังกายซ้อมเพลงอะไรไปสักพักเสียงเงียบแล้วก็เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่า อาบน้ำอยู่ เสียงมันเริ่มเงียบไป 3-4 คนเริ่มเงียบไปแล้วมัน tag team กันมัน tag team กันครับผมขึ้นมาเกาะรอบห้องครับเกาะอย่างนี้
แล้วดูเราอาบน้ำ
เป็น10 นาที
เราไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เรื่องครับเพราะอาบอยู่ ไอเราก็สระผม
พี่เขา
สระผมอยู่
ยาสระผมน้อย
เพราะผมเยอะไงก็สระผมอยู่คือตอนก่อนเข้าบ้านเราบวชแล้วแบบผมยังไม่ค่อยขึ้น
อันนี้ก็ยังบวชอยู่เหรอ
ที่เห็นอันนี้น้อยอ่ะก่อนเข้าบ้านน้อยกว่านี้
เดี๋ยวขอขี่ม้าไปคุยด้วยเสร็จปุ๊บอาบน้ำอยู่ครับผมก็สระผมใช่ไหมล้างแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่หมดสักที
แชมพูเนาะ
แชมพูไม่หมดสักทีพอไม่หมดสักที
ผีแชมพู
เงยหน้าขึ้นไปไอ้นี่ยืนบีบแชมพูอยู่ข้างบน
อ๋อคือเราเป็นคนโดนแกล้ง
โดนแกล้งตลอด
เป็นวีรกรรมของพวกมันแล้ว
ใช่ผมมาโดนแกล้งแต่คือผมไม่เคยทำอะไรใครเลยผมเป็นน่าสงสารมากที่สุด
ในบ้านสิ่ง entertain มันน้อยครับไม่มีสื่อครับพี่ภูก็เป็นอย่างเดียวที่แบบ
เขาคือความบันเทิงของ
จะไปแกล้งได้น้องๆจะไปแกล้งได้
ใช่เขาไม่เคยโกรธใคร
อ้าวคนต่อไปเอาแม็ก วีรกรรมเขาคือ
week dance ครับผมพูดเลยแล้วกัน
เขาเป็นคนขยันที่สุดใน
เป็นคนขยันมาก
คือ skill เขาแบบ เยอะ
ดีเหรอเต้นดี
เต้นเก่ง
เต้นดี
เต้นให้ดูสิ
ไหนลองเต้นบนม้าเต้นบนม้า
ไม่คือ
อันน่ะอันน่ะ
step ดี step
คือแม็กซ์จะเป็นคน
รายการเด็กรายการเด็ก
ไม่เคยเต้นมาก่อนอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างยากกับ step dance อะไรเงี้ยเขาก็ได้เพลงวันนั้นได้เพลงยาก Fire แล้วเต้นทั้งเพลงมี popping มีแบบเยอะแยะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็นางก็ฟิตซ้อมถึงตี 4ตี 3ตี 4
แล้วนางถอดเสื้อซ้อม
แทบจะแก้ผ้า
ตอนเช้าไม่ไหวแล้วพี่แบบ
ร้อนมากเหนื่อยจัด
คือตอนนั้นต้องบอกว่าที่ทำไมถึงแบบอยากให้มันจำเราจำไม่ค่อยได้
มันเกี่ยวอะไรกับการถอดเสื้อ
เกี่ยวครับ
สบายตัวมันสบายตัว
มันร้อนแล้วมันแบบอึดอัด
ซ้อมนานไปหน่อยแล้วยังไงแล้วยังไง
วันรุ่งขึ้นคุณครูทุกคนก็เข้ามาแม็กเนี่ยเป็นนักเรียนที่แบบว่า
ขยัน
มาก
เราดูขี้เกียจไป
ใช่ทุกคนดูขี้เกียจหมดเลย
ซ้อมแบบหนักมากพวกเราแต่เขาหนักกว่าแบบตี 4อ่ะ
ใช่7 โมงเช้าตื่นมาเอ้ยออกไปวิ่งเพราะว่าตอนนั้นครูทุกคนให้วิ่งให้ร่างกายพร้อม7 โมงเช้าเราก็เดินมาแม็กนี่ตื่นก่อนอีกตื่นก่อน7 โมงเช้าออกมาถึงนอนจ้า
มาหลับตรงมานั่งอ่ะ
มานั่งนอนยาวจนถึง9 โมงอ้าวแม็กยังไม่ตื่นอีก แล้ว
คลาสแรกอะยังไม่ตื่น
คลาสแรกก็ยังไม่
อาบน้ำไม่ทันเมื่อวันนั้นอ่ะใช่
คลาสแรกก็ไม่เข้าเรียนเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เปลี่ยนชุดไปเรียนเลย
เออ
ไม่ได้แปรงฟันอ่ะพี่
แปรงฟันดิ
ทั้งวันนั้นหลับ
ซ้อมใหญ่เป็นไงซ้อมใหญ่เป็นไงคุณ
จำไม่ได้
ซ้อมใหญ่
เท่ากับไม่มีค่าอะไรเลย
ไม่มีค่าเลยที่ซ้อมมา
หักโหมไปเพื่อ
แล้วที่สำคัญวันคอนเสิร์ต ลืมเนื้อ
อ๋อพี่ดู นี่เราซ้อมถึงตี 4เหรอ
ไม่ผมไม่ได้ลืมเนื้อ
มันจะแบบแต่ว่าไอ้มันก็ต้องไอ้ตาละลายอะไรอ่ะ
ผมอยากให้คนดูร้องด้วยครับ
ไอ้นี่หายไปวะ
ใช่
โอ้แถเลย
เฮ้เฮ้
เ
มาจาก
นี่คือผลพวงของการซ้อมหนักครับผม
วันนี้เขาบอกว่าซ้อมให้มันประมาณนึง
อย่าไป
มาก
ไม่ตอนนั้นกะเอาจำไงกะเอาจำ
กะเอาจ
จำไหม
ไม่ได้ช่วย
เอามาวีรกรรมคนต่อไป
น้ำมาดีกว่า
คือส่วนใหญ่วีรกรรมน้ำเนี่ยจะเล่าออก
ทำไมต้องเอมอ่ะทำไมต้องเอมนำขึ้นมาก่อนเลย
อยู่ด้วยกัน
สนิทเหรอรักเหรอ
ไม่ใช่คือในบ้านอ่ะผู้หญิงมันมีสองคน
อ๋อมันเหลือสองคนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็แบบเราให้เราไปอยู่กับผู้ชายมันก็ดูน่าเกลียด
ใช่ก็เลยต้องอยู่กันเองการอยู่กันเองนี่แหละเป็นเรื่องที่ดีมากหญิงกับหญิงสบายใจ
สบาย
เคยมาก่อนนะเคยมาก่อนไหมเคยมาก่อนไหม
สบายเลยที่พวกเรา
เดี๋ยวจะขี่ม้าข้ามมาทางโน้นแล้วยังไงแล้วยังไงต่อ
ไม่คือเอ็มก็จะเห็นวีรกรรมของเขาเยอะกว่าคนอื่นเขาก็จะทั้งดื้อทั้งคือไม่ฟังอะไรเลยพี่จริง ๆ คือเขาเป็นคนแบบยิ่งอย่างแบบสระผมอย่างเงี้ยเขาก็ไปสระในอ่างล้างหน้าซึ่งพี่ทีมงานบอกว่าเนี่ย11 ปีที่ทำมาพี่ยังไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อน
เพราะอะไรเราถึงต้องไปสระที่อ่างล้างหน้า
พี่มันหนาวไอ้พี่มันไม่มีน้ำเย็นแล้วไอ้น้ำฟู่ๆอ่ะคือมันเป็นฝักบัวมันเป็นอันกลมอันใหญ่คือถ้าสระผมอ่ะแล้วมันต้องลงหมดทั้งตัวพี่
อ๋อ
แล้วมันแล้วคือมันใช้เวลานานในการอยู่ตรงนั้น
เราก็เลยไปสระตรงอ่างล้างหน้า
แยกเอาดีกว่ามันจะได้ใช้เวลานิดเดียว
ทำไมไม่สระแบบเอมล่ะเอมก็ไม่สระ
สระพี่สระ
เนี่ยจนบัดนี้
เอมใช้แป้งเด็กโรยเนี่ยมันได้ขาวเนี่ยก็คือแป้งเด็กโรย
เรียกเป็นเทคนิค
กันผมมัน
อันนี้คือเปิดไม่ได้เพราะว่าจะเห็นแป้ง
นี่รักกันนะรักกันรักกันสุดท้ายมาคิว
ใสสะอาดอยู่แล้ว
เดี๋ยวขออยากให้กล้องซูมนิ้วคิวนิดนึงครับ
พี่
ทำไมอ่ะ
นี่ละครเวทีหนูก็ร้องเพลงคู่กับมันใช่ไหมแล้วมันก็ต้องมีฉากจับมือกันอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ร้องเพลงเศร้าค่ะพอจับมือปุ๊บเห็นเล็บมันเท่านั้นแหละหลุดขำแบบกระจายอาคิวชุด
มือหรือมะขามป้อมเอานิ้วที่
นิ้วโป้งคิวนิ้วโป้ง
เสียเวลาเพื่อน
ดูเล็บมันกัดนิ้ว
มันกัด
ผมไม่ผมมันกัดนี่แต่ก่อนผมกัด10 นิ้วเลยนะ
อันนี้
ตอนนี้ผมลดเหลือ
3
3 นิ้ว
คุณมีปัญหาด้านจิตใช่ไหม
ใช่แล้วมันทำงานด้วย
บอกแล้วมันต้องไปพบจิตแพทย์
ไม่แต่ก่อนผมไม่รู้อะผมกัดเพราะ
ชินเหรอชิน
ครับใช่
เวลาเขินๆไม่มีอะไรทำก็กัด
ไม่เขินนะอยู่ปกติเว้ย
แม่ถึงขนาดเอาอะไรมาทำ
เอาบอระเพ็ดทำทุกอย่าง
มีประโยชน์ไหม
บอระเพ็ดใช่ไหมของผมใช่ไหมผมก็ทนหน่อยดูให้มันหายแล้วผมก็
ดูจนหายขม
ตอนนี้พี่มีวิธีแก้
ใช้คำว่าทนหน่อย
ไปซื้อสาหร่ายยี่ห้อหนึ่งมาเขามีถุงกันนิ้วเปื้อน ไปเอามาใช้ดู
ชอบใจมาก
เพื่อจะช่วยกันเล็บได้
เป็นถุงพลาสติกเป็นถุงพลาสติก เราได้รู้วีรกรรมเขาไปแล้วแหละ
ถูกต้อง
แต่ว่าคราวนี้ทุกคนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเข้าบ้านปุ๊บก็ต้องได้รับโจทย์ในแต่ละวีคซึ่งโจทย์เนี่ยก็จะเป็นโจทย์ที่เราคุ้นบ้างไม่คุ้นบ้าง แต่ว่าอยากจะถามว่าโจทย์ไหนที่ใครประทับใจคือเพลงอะไรที่ตัวเองประทับใจในวีคไหนเอมก่อนก็ได้ค่ะ
เอมอะค่ะคงเป็นวีคสุดท้ายร้องเพลงความเชื่อ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง
ก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่อธิบายชีวิตเราเลยก็เหมือนได้เล่าเรื่องให้คนฟังแล้วก็บอกกับทุกคนว่าถ้ามีฝันก็อย่าหยุดทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็น week ที่เราประทับใจแล้วก็เป็น week สุดท้ายที่พวกเราได้ร้องบน Impact ก็เป็นเวทีที่พวกเราใฝ่ฝันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเพลงที่รู้สึกว่ามันมีพลังกับตัวเราแล้วก็ส่งพลังให้คนดู
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากวิสุดท้าย มาที่คนต่อไปครับ
นะคะ
ผมชอบ week โปรดิวเซอร์เลือกให้ครับ
คือเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน เปลี่ยนไปรักคนที่ห่วงใย ให้ใจไม่เจ็บใจไม่ปวดไม่ต้องมีน้ำตา
มันเริ่มจาก week นั้นคือครูเขาจะเริ่มแบบให้เราเริ่มมีความคิดเข้าไปในโชว์บ้างแล้วเราก็จะมีส่วนร่วมมากขึ้นมีความรู้สึกว่าเราก็เริ่ม
ได้คิดงานของตัวเองด้วย
เราได้เป็นตัวเองมาก
คนต่อไปค่ะ
ก็ของผมจะเป็นวีควันแม่ครับเพราะว่าเป็นเพลงที่คุณแม่เลือกให้
นั่นคือเพลง
บ้านของเราครับ
ฝากฟ้าเบื้องบนช่วยย้ำว่าคน อย่างฉัน แม้จากมานานยังคิดถึงบ้านทุกลมหายใจ ก็ไม่มีแล้วรอยยิ้มของใคร จะหวานจับใจ เหมือนรอยยิ้มแม่
คุณแม่เลือกให้แล้วก็คิดว่าทุกคนก็คงประทับใจเหมือนกันคือเหมือนเราร้องให้คือเขาจะให้คุณแม่เรามานั่งข้างหน้าแล้วก็ร้องเพลงเหมือนร้องให้กับแม่ เหมือนเรามาทำความฝันให้แม่ด้วยแล้วได้ร้องเพลงที่แม่เลือกให้ก็เป็นความประทับใจของเราแม่แบบนั่งร้องไห้
หนูเป็นวีคสุดท้ายค่ะวีคที่ Impact เหมือนกันเพลงไม่รักดีค่ะ
ได้โปรดเดินไปจากเธอ จงทิ้งฝันที่ ไม่รักดี
คือมันเหมือนแบบว่า 11 วีที่เราเรียนมา มันได้จริงๆ แล้วมันตอนที่ร้องอยู่บนเวทีอะมันเกินคาดมากๆหนูไม่คิดว่าหนูจะร้องได้ถึงขนาดนั้น แล้วมันก็มาของมันเอง แล้วก็ความภูมิใจที่เราได้อยู่จนถึงวีสุดท้ายเสียงข้างล่างที่มันขึ้นมาคือ กลับไปฟังเป็นพวก fancam อะพี่คือมันทั้งหอมันดังแล้วมันแบบทุกคนเขาแบบภูมิใจในตัวเราที่ไม่เสียแรงที่เขาโหวตให้เรามาจนถึงวีสุดท้ายมันคุ้มจริงๆที่เราเรียนมา 11 วี
คิวอะ
คิวครับ
ครับ ของผมชอบบิ๊กลูกทุ่งครับ
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวง ทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง
เพราะอะไรเพราะอะไร คุณไม่ค่อยโดนด่าใช่ไหม
ใช่ครับโดนด่าน้อยสุดแล้ว ก็คือผม ไม่รู้ผมร้องเพลงลูกทุ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่เครียดครับ
อืม
ใช่แล้วมันเหมือนได้ปลดปล่อยอะพี่ ซึ่งผมไม่เคยร้องลูกทุ่งเลยนะ
จริงๆแล้ว
รู้สึก
ชอบไหมชอบไหมตอนเนี้ย
ภูใจครับ ตอนนี้ก็รู้สึกชอบแล้วครับ ครับผม
ตอนนี้ก็การแข่งขันจบลงไปแล้วนะฮะ 12 วีคผ่านมา
ค่ะ
ความรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้างหลังจากออกมาจากบ้านแล้ว ตอนนี้ไม่มีการแข่งขันแล้ว คือการทำงานและได้อยู่ร่วมกันกับเพื่อน
มันก็ภูมิใจอะที่เหมือนแบบว่าอย่างหนูอย่างเงี้ยถ้าหนูท้อวันนั้นก็คงไม่มีเราวันนี้ ก็เหมือนเราก็ภูมิใจที่เราฝ่าฟันอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยมาได้ แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือทำงานกันทุกวันเลยอะพี่แต่ว่ามันมีความสุขในการทำงาน เพราะว่าเรายังอยู่กัน 12 คนครบมีงานมีซีรีส์ทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันมีความสุขในการทำงานถึงจะเหนื่อยแต่พวกเราก็เต็มที่กับมัน
ๆมาที่คนต่อไปเลยครับ
ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันยากขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนตัวน้อยๆบางทีเราก็พอเรามาเจอจริงๆเราไม่เคยเจอเราแค่เคยคิดว่าการเป็นนักร้องมันจะมีความสุขนะแล้วก็แบบสดใสอะไรเงี้ยพี่ชีวิตแต่พอมาเจอจริงๆแบบ มันมีหลาย ๆ อย่างทั้งความกดดันทั้ง การทำงานที่เราก็ต้องแบบ ทำให้มันได้เลย
มันเหมือนเป็นประสบการณ์ที่เรายังไม่เคยเจอเนาะ
แล้วมันก็กดดันบางทีเราก็เลยมันก็มี feel แบบท้อๆเหมือนกันว่าอะไรเนี่ยเราจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบเราก็คิดว่าแต่กว่าเราจะมาเนี่ยเราทำอะไรมาบ้าง ถ้าจะยอมแล้วมันก็นะไม่ใช่
อืม
ครับสำหรับผมก็ตอนที่อยู่ในบ้านเหมือนกับว่าเราอยู่ในโรงเรียนเนาะก็คือครูทุกคนเขาพร้อมที่จะรักเราใช่พร้อมที่จะรักเราแล้วก็รู้ว่าเราทุกคนแบบมีพื้นฐานมายังไงเป็นยังไงกันอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้แต่พอเราออกมาทำงานในชีวิตจริงเงี้ยครับมาทำงานร่วมกับคนอื่นมันก็เขาไม่รู้ว่าเรามีพื้นฐานเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเรา background มายังไง
เราต้องทำให้ได้
ใช่เพียงแต่ว่าคือเราต้องทำงานร่วมงานกับเขา แล้วก็ต้องทำงานออกมาให้ดีที่สุด ใช่ก็เหมือนกับว่าเราออกสู่โลกของความเป็นจริงแล้วจากนี้ก็คือแบบว่าต้องตั้งใจยากขึ้นครับยากขึ้น
ของหนูก็เหมือนกันของหนูก็ยากขึ้นค่ะจากในบ้านเนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่ามันยากมากเลยแค่เพลงเพลงเดียวหรือ2เพลงต่อ1วีคเนี่ยมัน มันเหนื่อยมันแบบมันทุกอย่างมันทุกด้านเลยแล้วทีนี้พอเปลี่ยนมาเป็นความจริงออกมาแล้วก็แบบเฮ้ยมันยากกว่าเดิมมันไม่ได้แค่เจอตอนนั้นเราโฟกัสแค่เรื่องเพลง
ไม่แค่โจทย์เพลง
ใช่เราโฟกัสแค่เรื่องเพลงแบบเรามันต้องเจอหลายอย่างต้องเจอกระแสต้องเจองานต้องเจออะไรที่ยังไม่เคยทำต้องเจอกับคนภายนอก
แฟนคลับด้วย
ใช่ยากไปหมดทุกอย่างเลยก็ต้องปรับตัวตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
มาที่คิวบ้างครับ
ครับของผมก็รู้สึกว่าในบ้านยากแล้วครับแต่พอออกมาข้างนอกเนี่ยมันยากกว่าครับพี่คือทุกอย่างมันต้องเป็นเวลาทุกอย่างต้องเป็นระบบ ทุกอย่างคือแบบต้อง เป๊ะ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 ทุกอย่างซึ่งผมคิดว่ามันทำให้ผมมีความพัฒนามากขึ้นครับ การใช้ชีวิต
นี่เรียกว่าการทำงานในชีวิตจริงเนี่ยมันคงไม่ได้เหมือนการเรียนเพราะการเรียนเนี่ยมักจะผิดพลาดได้ผิดเป็นครูแต่การทำงานเนี่ยต้องผิดพลาดน้อยที่สุดนี่แต่ว่าทุกคนต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปอีกมากขึ้นครับคุยกันมานานแล้วขี่ม้าปลอมมาก็นานแล้วตอนนี้เนี่ย
ยังไงอยาก
จะเริ่มไปขี่ม้าจริงแล้ว มาฟาร์มม้าแคระทันทีนะครับเราจะมานั่งแบบอย่างนี้ไม่ได้ไหนทำท่าควบม้าหน่อยตอนนี้
ไปยังอ่ะ
พร้อมหรือยังน้องๆพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ พร้อมแล้วก็ไปขี่ม้ากันเลย
สนุกสนานเมามันกันมากกับกิจกรรมดีๆแต่มาพัทยาทั้งทีดูเหมือนว่ามันไม่สุดอะซานี้
ไม่
แล้วมากับเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงๆแบบนี้
ถูกต้องสัปดาห์หน้าเราก็เลยยังจะอยู่ที่พัทยา กิจกรรมยังมีต่อพัทยาเขาไม่ได้มีเท่านี้
เอ้ยพาไปเที่ยวต่อว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะต้องขอบคุณสถานที่นะคะสถานที่สวยๆแบบนี้ค่ะที่
People ขอบคุณเรียกว่าเป็นสถานที่สวยๆนะครับพร้อมมีกิจกรรมดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าแคระหรือว่าให้อาหารต้องลองมาดูใกล้ปีใหม่แล้วนะครับแวะเวียนกันมาได้ที่พัทยาแห่งนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าสัปดาห์หน้านี่นะคะสำหรับใครที่รอจะฟังผลงานของน้องๆจะดูผลงานของเขาเนี่ย AF11 เนี่ยได้ดูแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เราอยากจะเรียกน้ำย่อยกันก่อน น้ำย่อยกันก่อนกับเพลงของพวกเราทั้ง5คน
วันนี้มีโชว์พิเศษมาฝาก
แน่นอน
เอาแล้วไง เป็นเพลงของใครอะไรยังไง
เป็นเพลงของพวกเราทั้ง 5 คนเลยค่ะ ให้มาฟังเป็นน้ำจิ้มที่เหลือไปโหลดฟังกันเอาได้ True Music แล้ว
นี่ เอาละครับไม่เสียเวลาฟังกันเลยครับ
รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา
ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่งยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ หาแล้วเห็นไหม เห็นใจฉันจะดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกลก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหมที่พูดไปไม่ดีขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ
ฝั่งผู้ชายกันต่อเลย
ก็อยากจะทำอย่างนั้นห้ามใจตัวเองเหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่พอสบตาคู่นั้นคงต้องยอมปล่อย ใจไป มันหยุดไม่ไหว หัวใจ คงต้องปล่อยไป ตามลมไปหาเธอ ไปรักเธอ มันหยุดไม่ไหว หัวใจ คงต้องปล่อยเลยตามเลยแม้รู้ดี ว่าต้องรักเธออยู่ฝ่ายเดียว ถ้าเธอจะลา แค่เธอบอกกันถ้าเธอหมดรักกันแล้วจริงๆถ้าเธอจะทิ้งกันไปบอกฉันได้ไหมอย่าเก็บไว้ อย่าทำใจช้า ฉันไม่เข้าใจบอกกันตรงๆเลยได้ไหม แค่กล้าหน่อย
แค่กล้าๆหน่อย เธอคิดจะเลิกกัน
อยากรู้ ว่าเธอมีใครบ้างไหมตอนนี้ ได้แต่ตั้งคำถามเบาๆในใจทุกที มีไหมที่ใจที่ยังเป็นเหมือนเดิมถ้าเธอยังคิดถึงกันไหมที่ยังเป็นเหมือนฉันบ้างไหมที่ไม่ว่าเริ่มต้นไปกับใครฉันไม่เข้าใจใจมีแค่เธอ กลับมาที่จุดเดิมหัวใจไม่มีที่ไป แม้พยายามสักเท่าไรพื้นที่ความจำมีแต่เธอ
ซ้อมกันมานานมากแล้ว
เรียกเป็นที่น้ำจิ้มน้ำเด้กันก่อนนะครับ สัปดาห์หน้ารับรองว่าจะมาเจอกับเพลงเต็มๆของเขาอย่างแน่นอน ว่าเขาจะมีซิงเกิลใหม่ยังไง MV ไปถึงไหนแล้วนะครับ ติดตามกันให้ดีครับ ทางวันเวลาเดิมเลยนะครับ ทางช่อง True Music ตามวันเวลาข้างล่างนี้เลย แต่ว่าวันนี้ครับ พวกเราทั้ง 7 คนคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บุยบุยเจอกันสุกุ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
สวัสดีค่ะ